กาลครั้งหนึ่งกลางฤดูใบไม้ร่วง ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ อากาศที่แสนอบอุ่นแล้วเย็นสบาย ผู้คนและสัตว์เลี้ยงอาศัยกันอยู่อย่างมีความสุข แต่ว่าวันนี้ได้ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งลมพายุพัดกระหน่ำทั่วทั้งเมือง มีแมวส้มตัวหนึ่งชื่อโจอี้นอนอุ่นในอ้อมกอดของครอบครัวอันเป็นที่รัก แต่คืนหนึ่ง พายุรุนแรงพัดเข้ามาอย่างไม่คาดคิด หน้าต่างบ้านเปิดออก และเจ้าโจอี้ถูกแรงลมมหาศาลพัดปลิวออกไปในค่ำคืนที่โหดร้าย เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าโจอี้พบว่าตัวเองอยู่ในตรอกแคบๆ ที่ไม่คุ้นเคย ห่างไกลจากกลิ่นของบ้านที่อบอุ่น ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กน้อยที่เคยอุ้มมันอีกต่อไปมีเพียงถนนเย็นเยียบและเสียงร้องของแมวจรที่มองมันด้วยสายตาเย็นชา มันรู้สึกกลัวและสับสน แต่มันต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ มันต้องหาอาหารจากกองขยะเพื่อประทังชีวิต ทันใดนั้นได้มีหมาจรขาประจำซอย ชื่อไอดำพลังม้า มันต้องการแสดงให้เจ้าโจอี้ได้รู้ว่ามันเป็นใหญ่ในซอย มันเข้าไปดมใกล้ๆแล้วแยกเขี้ยวจะสวบ เจ้าโจอี้วิ่งสุดแรงเกิดเหมือนเพิ่งได้กินน้ำมันดีเซลมา เจ้าโจอี้วิ่งวิ่ง มันวิ่งจนหมดแรงแล้วจนหลุดจากไอดำพลังม้า แล้วเจ้าโจอี้ก็เดินหมดแรงภายในเมืองที่มันไม่เคยรู้จัก จนได้มาพบเจ้าแมวแก่ตัวสีขาวชื่อมาเกต โจอี้และมาเกต แมวจรสีขาวผู้เคยถูกทิ้ง มันสอนให้โมจิรู้จักความโหดร้ายของโลกภายนอก แต่ก็บอกให้มันอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา การเดินทางกลับบ้านของโจอี้เต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งความหิวโหย ความหนาวเหน็บ และความเหงาที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจมัน แต่มันไม่ยอมแพ้ เพราะมันรู้ว่าที่ปลายทางของถนนเส้นนี้ ครอบครัวของมันยังคงรออยู่ เมื่อเจ้าของที่รู้แล้วเจ้าโจอี้ได้หายตัวไปจากบ้าน ทั้งสองก็ได้ออกเป็นตามหาเจ้าโจอี้ไปทั้งเมือง ท่ามกลางพายุและความหนาว ส่วนไอดำพลังม้าก็ยังดมกลิ่นของเจ้าโจอี้และยังตามล่ามาติดๆ โจอี้จะสามารถหาทางกลับบ้านได้หรือไม่ หรือโชคชะตาจะเล่นตลกกับมันอีกครั้ง ติดตามได้ในตอนต่อไปถ้าชอบกด like กด share และกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ